สวัสดีครับครับและคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาเฉลยกิจกรรมที่ให้ทุกท่านร่วมสนุกใน EP แรกนะครับที่เราไปถ่ายทำกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ว่ากล่องที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ย ข้างในคืออะไรนะครับสำหรับคนที่เข้ามาร่วมสนุกที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องทางเพจก็ต้องเพิ่มนะครับ กติกาของเราก็คือฝากเข้าไปกดติดตามกด Subscribe ในช่องทาง YouTube Ceresa Official Channel ด้วยนะครับ และใครที่ตอบถูกก็จะได้รับของรางวัลในการร่วมสนุกของเราในครั้งนี้นะครับ ขออนุญาตเฉลยนะครับ ว่าในกล่องที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยคืออะไร คำตอบก็คือ ไพ่พยากรณ์ครับ มีใครตอบถูกกันบ้างเอ่ยสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ตอบเข้ามาและถูกต้องตามเฉลยของผมนะครับ ก็จะรับนี่เลยครับ shower gel นะครับขนาด 500 ml นะครับเป็นของรางวัล และกิจกรรมดีๆ อย่างนี้นะครับ ก็จะมีต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ฝากทุกๆท่านนะครับ เข้าไปติดตามในช่องทาง YouTube นะครับ Ceresa Official Channel ด้วยนะครับ เราจะมีกิจกรรมดีๆ ของรางวัลแจกให้กับคุณอย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครที่เข้าไปใหม่ก็ได้รับสิทธิ์ได้รับของรางวัลที่ทาง Ceresa จัดเตรียมไว้ให้ด้วยนะครับ ติดต่อทางแอดมินได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกๆกิจกรรมมีของรางวัลดีๆ ให้กับทุกๆท่านนะครับ ฝากช่องทางฝากน้ำหอม Ceresa ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมสนุกกันด้วย สวัสดีครับ